สวัสดีครับ วันนี้ซิลล่าพาดูบอล มีข่าวสารวงการฟุตบอลมาฝากเช่นเคยครับลิเวอร์พูลเวอร์ชั่น 2.0 พร้อมแล้วสำหรับแชมป์พรีเมียร์ลีก เอ็ดดี้ฮาวขึ้นเต็ง 2 จอโดนปลดรายต่อไป รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ 4-2 ในเกมลีกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาพลพรรคหงส์แดงก็ขยับขึ้นไปหลังจ่าฝูงแบบเดี่ยวๆ และเป็นการประกาศว่าพร้อมแล้วที่จะเป็นผู้ท้าชิงแชมป์ตลอด 20 เกมในลีกที่ผ่านมาลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมัน พบกับความปราชัยไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น และเป็นการยิงประตูได้มากที่สุดเป็นอันดับ 2 และเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีก เจมี่คาราเกอร์ อดีตกองหลังลิเวอร์พูลซึ่งปัจจุบันรับบทนักวิเคราะห์กล่าวกับสกายสปอร์ตสื่อชื่อดังว่า นั่นคือผลงานที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ มันสำคัญมากสำหรับลิเวอร์พูลพวกเขาได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ผลงานนั้นยอดเยี่ยมมาก ศึกพรีเมียร์ลีกทำการแข่งขันมาหลายฤดูกาลแล้ว แต่ผมนึกไม่ออกว่าจะมีฤดูกาลที่น่าตื่นเต้น ในช่วงครึ่งทางมากเท่ากับที่เราเห็นในตอนนี้ และมีทีมมากมายในการลุ้นแชมป์แกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวเสริมว่า เมื่อต้นฤดูกาลถ้าคุณบอกว่าทีมของเจอร์เก้นคล็อปจะเป็นจ่าฝูง และมีแต้มนำทีมที่ตามมา 2-3 แต้ม ผมคิดว่าคงไม่มีใครเชื่อ แต่ตอนนี้พวกเขาสามารถทำให้คนอื่นเชื่อได้แล้ว พวกเขาเป็นแชมป์ที่มีศักยภาพเพียงพอในจุดที่พวกเขาอยู่ ผู้จัดการทีมของพวกเขาเป็นผู้จัดการทีมที่มีประสบการณ์ และรู้ว่าต้องทำอย่างไร และพวกเขามีนักเตะระดับโลกในทีม 3 หรือ 4 คน พวกเขาอาจจะเป็นทีมเดียวที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ต้องการเผชิญหน้าด้วย เพราะพวกเขารู้ว่าลิเวอร์พูลเคยเอาชนะพวกเขามาได้ ในฤดูกาลนี้ทีมของเจอร์เก้นคล็อปไม่แพ้ใครมา 22 เกมรวมทุกรายการที่แอนฟิลด์และแพ้เพียงเกมเดียวจาก 52 เกมเหย้าในลีกที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นฟอร์มการเล่นในบ้านอันแข็งแกร่ง และยากที่คู่ต่อสู้จะรอดพ้นความพ่ายแพ้กลับออกไปคล็อปกล่าวหลังจบเกมกับนิวคาสเซิลว่า มันเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นจากทีมของผม มันเป็นเกมที่สุดยอดเกมหนึ่ง ผมชอบแง่มุมต่างๆ มากมายของเกม เว้นแต่ประตูที่เราเสียไป คืนนี้มีผู้ชนะเพียงทีมเดียว ฟุตบอลก็เป็นแบบนั้น เกมนี้ยอดเยี่ยมมาก มันช่างเป็นผลงานที่ดีจริงๆ เราโจมตีพวกเขาจากทุกทิศทางตลอดทั้งเกม หลังจากนี้ลิเวอร์พูลต้องลงเล่นในโปรแกรมต่างๆ ที่ไม่มีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์ซึ่งจะเดินทางไปเล่นในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพและหากทัพมัมมี่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ ดาวเตะวัย 31 ปี จะพลาดลงเล่นให้หงส์แดงถึง 8 เกม อย่างไรก็ตาม โมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งยิงไปแล้ว 18 ประตูรวมทุกรายการในซีซั่นนี้กล่าวไว้ว่า ผมอยากคว้าแชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่น มันมีความหมายในการเล่นให้กับทีมชาติของผม มันเป็นสิ่งที่ผมมองข้ามไม่ได้ ผมอยากจะคว้าแชมป์ให้ได้ ลิเวอร์พูลมีผู้เล่นที่ดีเยอะมาก เรามีผู้เล่นที่สามารถเล่นในตำแหน่งของผมได้ ผมมีความเชื่อมั่น เราต้องทำงานหนักและแสดงมันออกมาในสนาม ถ้าเราทำได้ เราก็สามารถชนะต่อไปได้เรื่อยๆ เอ็ดดี้ฮาวขึ้นเต็ง2จ่อโดนปลดรายต่อไป โปรดจับตาสถานการณ์ในถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์ค หลังล่าสุดเอ็ดดี้ฮาวพุ่งพรวดขึ้นมาเป็นเต็ง2กุนซือพรีเมียร์ลีกรายถัดไป ที่จะโดนเด้งพ้นตำแหน่ง ภายหลังทำนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแพ้ 7 จาก 8 เกมหลังสุดในทุกรายการ นับรวมเกมเมื่อวันจันทร์ ซึ่งนิวคาสเซิลออกไปแพ้ลิเวอร์พูล2-4 ทำให้เป็นการแพ้ 7 จาก 8 นัดหลัง และอันดับในตารางพรีเมียร์ลีกก็รูดลงไปอยู่ที่ 9 ตามหลังโซนท็อปโฟร์ลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากกว่า 10 คะแนนแล้วเช่นกัน แม้ผลงานฟุบๆเหล่านี้ จะเกิดขึ้นจากสาเหตุหลักคือ กลุ่มแข้งนิวคาสเซิลล้มเจ็บไปมากกว่าครึ่งค่อนทีม รวมถึงซานโดโตนาลีที่โดนแบนยาวทั้งซีซั่นแต่ก็เริ่มมีการกะเกงกันว่าทั้งนิวคาสเซิลและเอ็ดดี้ฮาวอาจเลือกปล่อยมือกันก็เป็นได้ จากการปรับ rate ราคาล่าสุดของสกายเบสบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษ ดันเอ็ดดี้ฮาวขึ้นมาเป็นเต็ง2ของกุนซือพรีเมียร์ลีกรายถัดไปที่จะถูกปลด เป็นรองแค่เต็งหนึ่งร่วม อย่างเอริกเทนฮากและรอยฮัดสันเท่านั้นสำหรับเอ็ดดี้ฮาวเข้ามาทำทีมสาริกาดงตอนปลายปี 2021 และมีผลงานชิ้นโบแดง อย่างการยึดอันดับ 4 ในซีซั่นก่อน และพาทีมกลับเข้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม ได้เป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปี แม้ว่าจะไม่ผ่านรอบแรกก็ตาม
ทั้งหมดคือข่าวสารวงการฟุตบอลประจำวันที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในทุกช่องทาง และกดกระดิ่งในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ได้ผลิตคลิปให้ได้รับชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ